ก่อนที่พระพุทธเจ้าที่เรารู้จักพระโคตมะพุทธเจ้า จะอุบัติขึ้น ยังมีพระพุทธเจ้าก่อนหน้าอีกมากมาย และพระองค์แรกในประวัติศาสตร์จักรวาลก็คือ พระตัณหังกรพุทธเจ้า พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีถึง 16 อสงไขยกับอีก 100,000 กัป นานจนเกินที่จิตมนุษย์จะจินตนาการได้ ก่อนจะอุบัติในเมืองยนุสวดี เป็นพระราชโอรสของพระเจ้ามหาวิวัฒะ เมื่อถึงเวลาที่โลกต้องการแสงแห่งธรรม พระองค์จึงเสด็จออกบวชด้วยราชยานสี่ม้า และบำเพ็ญเพียรอย่างแน่วแน่ใต้ต้นอัสสัตถะ จนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกของกัปนี้ ภายใต้รัศมีทองคำที่แผ่ไกลไปถึงสวรรค์ พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดสรรพสัตว์นำแสงสว่างให้โลกที่มืดบอดด้วยอวิชชา และดำรงพระชนม์อยู่ถึง 100,000 ปี ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานอย่างสงบ นี่คือจุดเริ่มต้นของพระพุทธเจ้าทั้งปวง คือพระตัณหังกรพุทธเจ้า แสงแรกแห่งจักรวาลแห่งธรรม อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตาม เพื่อเรียนรู้เรื่องราวของพระพุทธเจ้าทั้ง 28 พระองค์ต่อไป